ตอนที่แล้วนะคะ พวกเรามาทานอาหารที่ร้านบ้านทะเลซีฟู้ดค่ะ พี่อารันเจ้าของร้านพาเราไปดูของสดๆจากบางเสร่และน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด แล้วก็ยังได้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของเชฟมือหนึ่งของที่นี่อีกด้วยค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะ ว่าร้านนี้มีความน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ ขาดอยู่ขั้นตอนเดียวที่จะบอกได้ว่าร้านนี้น่าสนใจจริงหรือเปล่า นั่นก็คือการชิมนั่นเองค่ะ วันนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันว่าเด็ดจริงหรือเปล่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
คุณผู้ชมค่ะ
บ
arunkrobros ยังคงอยู่กับคุณผู้ชมอยู่นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราทิ้งท้ายกันไปในช่วงเวลาที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลย
อื้อหื
พระเอก
อ
ตอนสำคัญพอดี
กำลังจะได้พบรักกับนางเอก
ถูกต้อง
นางเอกกำลังจะได้ชิมพระเอก โอ้โห
อื้อ
แล้วก็คัดกันไปตอนนี้ได้เวลาที่เราจะชิมแล้ว
ผมว่าเริ่มต้นนั้นเมนูแรกคือปู
ส่วนมากเลยทานแต่ปูอัดไม่ค่อยได้ทานปูแบบนี้เพราะว่าไม่มีใครแกะให้
อ๋อนะไม่ต้องแก่
ไม่ค่ะมันแกะยากเพราะว่าจริง ๆ แล้วอย่างวิธีการแกะปูเทคนิคมันคือแกะยัง
จริง
ใช่
ไงคะ
ใช่ปูเนี่ยมันแกะ
เอากระดอง
กระดองออกมา
อ่
ออกก่อน
ก่อนแล้วหั่นสองแล้วก็ระบิสองแล้วก็จากนั้นเองเนี่ยมันอยู่ที่
า
process โบ detail อธิบายยากค่ะมาทานที่นี่แล้วกัน
เพราะว่าที่นี่เขาแกะให้เลย
อืม
ที่นี่เราแกะให้เลยนะครับ
ผมไม่ค่อยเห็นนะจริงๆแล้วไปทานก็จะมาแค่เปิดแต่กระดองออกมาแล้วก็มาวางอาจจะมีสับมาบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเนี่ยมันเป็นเนื้อเกือบทั้งหมดขอโทษครับ
ครับ
แต่ที่พิเศษก็คือว่า ยังร้อน
อ๋อใช่
ยัง
ใช่
ใช่
ร้อนอยู่
ใช่ใช่
ใช่
โอ้
ใช่
เนี่ย
ทำไมถึงยังร้อนนะคะใน
เออ
ยังร้อนอยู่
เมื่อแกะ
ไอยังร้อนอยู่
วันแรกผมสงสัยมาก
มันก็เป็นเคล็ดลับ ว่า
แล้วก็แบบว่ามี
เขานึ่งครึ่งทาง
เออ
ใช่
เย็นหน่อยแกะแล้วนึ่งต่อมาถึงปุ๊บ
อ๋อ
อุณหภูมิกำลังดี
อ๋ออ๋อนี่ก็คือเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ใช่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าเวลาทานมื้อเที่ยงผมว่าคงไม่สะดวกในการที่จะมานั่งแกะเกิดกลับไปเลอะเทอะมันคงไม่สะดวกก็เลยทำวิธีนี้เลย
อืม อืมอืม อ่ะโอเคงั้นเรามาลองที่
ให้ชิมหอยครับเอ็นหอยเมื่อกี้เห็นแล้วว่าสัปดาห์ที่แล้วดูแล้วหอยจอบ
อืมฮึอืมฮึ
ใช่ไหม เมนูนี้ชอบมากทานกับข้าวนี่สุดยอด
ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ยังหวานอยู่เลยอ่ะ
อืมอืม
ท่านผู้ชมผมบอกเลยอันนี้เนี่ย
ไม่บูดด้วย
ถ้าบอกว่าเราหลับตาเนี่ยบอกว่าถ้าไม่ผัดน้ำมันผัดกระเทียมเนี่ยเหมือนใส่น้ำตาล
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันเป็นความหวานจาก
ถามไหนได้เมื่อกี้ไม่มีใส่น้ำตาลเลยใช่ไหม
เนื้อหอย
มันหวานมา
สัปดาห์ละอืม
อืมอืมอืม
ก
งั้นขอซ้ำได้ไหมครับคุณ
อืม
ได้ไหมคะ
อรัน
เดี๋ยวจริงๆเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วบอกไดไว้แล้วว่าเมนูที่เป็น signature ของเราอีกอันหนึ่งคือปลาเก๋าสามรส
อืมอืม
ปลาเก๋าสามรส
รสชาตินี้เป็นรสชาติแบบ สูตรบ้านอำเภอเลยนะฮะมันจะมีเรื่องของหวาน
อื ม
เผ็ดนะแต่เผ็ดไม่มากนะฮะ
อืม
มันจะมีความ blend ของรสชาติพวกนี้อยู่ในความกลมกลืนของรสชาติอยู่ในตัวปลาเป็นสูตรที่รสชาติที่ผมชอบมาก
ครับ
ปกติเวลาหนูไปทานปลาแบบเนี้ยเวลาที่มันเป็นสามรสหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวปลาเขาจะทอดซะจนมันไม่เหลือความเป็นปลาแล้วอะค่ะ
อืม
พอเราทานเข้าไปปุ๊บไอตัวซอสข้างล่างเนี่ยมันจะไปกลบความเป็นปลาหมดมันไม่แตกต่างกับอย่าง
อืม
ใช่ทำให้ความรสชาติของปลามันหายไป
แต่อันนี้เนี่ยมันยังมีความเป็นปลาอยู่แล้วตัวซอสมันเข้าไปแล้วมันแบบเหมือนแบบค่อยๆแต่งงานกันออกมาแล้ว
ทอดพอดี มันแทรกซึมใช่ไหม
คือ
มันแบบ เป็นกิ่งทองใบหยกอะ
ค่ะคือประสบการณ์จริงๆแล้วน้องไดอย่างนี้ปลาที่น้องไดพูดถึงเนี่ยเสียชีวิตนานแล้ว
ไม่สดใช่ไหมคะ
นะพอเสียชีวิตนานเขาก็ทอดหลายครั้งพอทอดหลายครั้งเนี่ยความที่มันมีความนุ่มๆของเนื้อเนี่ยมันหายไปหมดแล้วมันก็จะ
เสียชีวิตเสียชีวิต
แต่อันนี้มันคือข้างนอกเนี่ยมันกรอบๆแต่ว่าตัวข้างใน
แห้ง
เนื้อยังเป็น
เนื้อปลา
เนื้อปลายังนุ่มอยู่เป็นเนื้อ
ๆเนื้อยังเป็นเนื้อ
ก็ยังนุ่ม
ปลาอยู่
อยู่ใช
อยู่
ใช่
่
อ่ะ
อร่อยมากต่อไปอะไรดีคะ
ทานนะครับเนี่ยกั้งดีไหมพี่ขวัญลองตักกั้ง
ดีค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องไดเชิญน้องได
ให้ไดชิมหน่อยครับ
ผ่านไป 1สัปด
เชิญก่อน
สัปดาห์ทานได้แล้ว
โอ้ยตัว
าห์
มันก็
ใหญ่มากตัวใหญ่มากขออนุญาตนะจ๊ะ
ยังน่ากินอยู่
ให้ชิมดูอันนี้ก็เป็น signature dish ของ
น้อง ดูสิดูสิ
กั้งเองเนี่ยมันจะมีความหวานของเนื้อกั้งในตัวมันเอง แต่ว่าไดเองเป็นคนที่ทานไม่ค่อยจิ้มผมทานจิ้มแล้วเนี่ยผมถามนิดหนึ่งพี่ขวัญกับบิ๊กเพราะว่าพี่ขวัญกับบิ๊กมาทานร้านนี้หลายครั้งครับ
อือหือ
สูตรสีเขียวเราทานประจำแต่ว่าสูตรแดงซึ่งวันนี้เนี่ยมาใหม่เลยผมทานไปทานมาผมว่ามันก็ใช้ได้นะ
ผมยกนิ้วให้เพราะว่าจริงๆแล้วบอกเลยว่าทีแรกที่ดูเนี่ยนึกว่ามันจะไม่แตกต่างแต่ถ้าคนเคยชิมน้ำจิ้มสีเขียวแล้วเนี่ยแล้วมาทานแดงเราจะรู้เลยว่าต่าง
อืม อืม
แต่ก็ยังเก็บความเผ็ดไว้ให้เราเพื่อให้มันเหมาะสมกับรสชาติของอาหารทะเลโดยส่วนใหญ่ร้านทั่วไปที่ทำกั้งเนี่ยเขาจะไม่ใช้กั้งประเภทนี้
อืม
เขาจะเป็นกั้งอะไรยาวๆผมเรียกไม่ถูก
เขาเรียกว่ากั้งแก้ว
อ๋ออันนั้นเขาเรียกกั้งแก้ว
กั้งแก้ว ทางนี้เรายังไม่มีนะฮะ
อือหือ
ปกติกั้งกระดานในนี้กั้งกระดานเนี่ยร้านทั่วๆไปจะค่อนข้างเห็นน้อยนิดนึงในกรุงเทพ
ครับ
แถวที่บ้านอำเภอทานกันเยอะโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่กั้งแก้วมันทานยากพี่ขวัญ
ใช้กระแส
อืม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 ใช่
เคย ไหนเคยทานกั้งที่มันมีขาเยอะเป็น
ใช่แต่เนื้
มันแกะไม่ออก
กั้งแก้ว มันแกะไม่ได้
อมันจะน้อยอ่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าพูดตามตรงคือเนื้อตัวนั้นก็อร่อยมันก็มีความหวานของมันเองผมชอบกั้งกระดานเพราะว่ามันแกะง่ายกว่า
อืมอืม
ผมก็เลยพยายามขายเมนูนี้เป็นหลักนะฮะแล้วก็ผมว่าท่านผู้ชมที่ชอบทานอะไรง่ายๆเหมือนผมเนี่ยอาจจะ
ครับ
แกะยัง
ชอบเมนูนี้นะครับ
ครับ
เมนูต่อไปที่ทานเนี่ยคือกุ้งตะกาดลวก อันนี้เป็นกุ้งตะกาดที่เราถ่ายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเห็นมันอยู่ในตู้นะครับใช่
ที่มันว่ายดึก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 ที่จะ
ที่ถ้าเราฝันเห็นแล้วเราจะได้เดินทางไกล
ได้ฝันเห็นใช่
ขออนุญาตใช้มือนะคะ
เชิญเลย
ท่านผู้ชมผมว่ามันจะเหมาะที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช้อนส้อมก็จะแกะกว่าจะเสร็จเดี๋ยวคุณบิ๊กผมตักให้
อ่ะ
ได้แล้วครับขอบคุณครับ
ได้นะครับ
ไปทานที่ฮ่องกงเขาจะจิ้มไอเนี้ยค่ะซีอิ๊วแล้วก็พริกพริก
ใช่เป็นจิ้มสูตรซีอิ๊วใช่
แต่ถ้าเป็นกุ้งปุ๊บแกะอุ๊ยทำไมไม่ต้องใช้มือก็แกะได้เหรอเก่งจัง
ฝีมือฮะ
ก็ได้
ไหนดูเขาเรียกคนมีความสามารถถ้ากุ้งสดดึงปั๊บเนี่ยมันจะหลุดมาหมดเลยใช่ไหมนี่คือหลุดมาเลย
อืม
ไม่ต้องใช้มือก็ได้
อืมรสชาติมันก็คือกุ้งไม่เพี้ยนเลยก็
เนี่ยไหนแกะได้เหมือนกันเพราะว่าถ้ากุ้งเนี่ยเคล็ดลับเลยคือถ้ากุ้งสดเนี่ยมันจะแกะง่ายเมนูที่เตรียมมาให้ทานกันนะครับยังมีอีกหลายเมนูเหมือนกันปลานึ่งและไดมันจะรสชาติแบบจีนเพราะว่ามันต้องนึ่งซีอิ๊วคราวนี้จานถัดไปเนี่ยพิเศษมากเพราะว่าปลากุสลาเนี่ยเหมาะกับการนึ่งมากเนื้อมันจะคือปลาพวกนี้เนี่ยเนื้อมันจะแข็งกว่าแต่ปลากุสลาเนื้อมันจะนิ่ม
ผมรอปลานึ่ง
อืม
แต่แน่นนะฮะเพราะฉะนั้นเวลานึ่งซีอิ๊วแล้วเนี่ยโดยเฉพาะปลาสดจะอร่อยมากนะครับ
ครับ
ครับ
หนูเข้าใจผิดมาตลอดทั้งชีวิตค่ะ
ว่า
ว่าปลานึ่งซีอิ๊วเนี่ยคือเอาปลาไปนึ่งในซีอิ๊ว
อ๋ออ้าว
เพิ่งรู้วันนี้มันไม่ใช่
และจริงๆแล้ว
เลยรู้ความลับ
แล้วมัน
คือ
เลยอ่ะ
ก็คือเขานึ่งปลาก่อนแล้วค่อยเอาซีอิ๊วลงแล้วก็เอาต้นหอมทุกอย่าง
อ่าฮะ
เครื่อง
วาง
ลา ก็คือ
on top วางข้างบนแล้วก็เอาน้ำมันสุกราดให้ทุกอย่างกลิ่นมัน
ปื๊ดขึ้นไปที่สมองงั้นเราต้องมาลองกันบ้างน้อง
โอเคเดี๋ยวเราจะลองพร้อมๆกันนะคะ
ชิมดูค่ะ
ได้ได้
ห้ามเข้าปากก่อนนะคะเราต้องนับพร้อมๆกันพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
1 2 3
อืม
หอเจี๊ยะ
อ๋อเจีย <laughs> คือเนื้อปลากุสลามีความพิเศษมันเองเป็นเนื้อปลาหายากแล้วราคาแพงมากมีชิ้นอร่อยสุดเลยจะให้ได้
ต้องเป็นแก้มปลา
ถูกต้อง
เนื้อปลามันจะหวานมาก
ลำเอียง ปกติชิ้นนี้ผมจอง
ใช่ไหมคือซึ่งจริงๆแล้วมันก็ต้องบอกว่า อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของการความพิถีพิถัน
ใช่
ในการคัดเลือกผมเชื่อว่าคุณวิกเองที่ร้านก็ต้องพิถีพิถัน
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นหัวใจของร้านอาหารอยู่แล้วและสาระสำคัญก็คือเรื่องรสชาติเนี่ยทำยังไงให้มัน
ใช่
นิ่ง
นิ่งอยู่อย่างนี้มีรสชาติที่มากี่ครั้งก็จะเหมือนเดิมตลอดนะครับ
ครับ ครับ
ผมบอกกับทางจ๊าบเนี่ยซึ่งเป็นพ่อครัวเนี่ยซึ่งเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นกันแล้วนะครับบอกว่าเวลาคนไปทานอาหารทะเลที่พัทยา เนื่องจากว่ามีบรรยากาศของทะเลคลื่นพัดซ่าซ่าปั๊บเนี่ยบางครั้งอาหารถ้ามีการผิดเพี้ยนเล็กๆน้อยๆลูกค้าบอกโอเคเพราะมีบรรยากาศช่วยแต่เวลามาทานกรุงเทพเนี่ย ผมบอกผมต้องการให้คุณภาพเนี่ยมันเป๊ะๆทุกครั้งเหมือนกันเพราะว่ามาที่นี่ปั๊บเนี่ยมันไม่มีทะเลละใช่ไหมแต่ก็นั่งทานกันธรรมดา
ไม่มีอะไรเลยทุกอย่าง
concentrate ในอาหารเพราะฉะนั้นอาหารต้องเป๊ะ
อ๋อ
นะเป็นสิ่งสำคัญที่ผมเน้นเข้าไว้นี่อีกเมนูหนึ่งหน้ามาค่อยๆมาเพิ่มไปเรื่อยแต่ว่าสังเกตไหมว่าพิธีกรที่เข้า
แน่ มาอีกแล้วคุณบิ๊กนี่ ปลาเป็นของเรา
อ่า
ครัวมาหน้าแดงเพราะว่าข้างในอากาศมันก็จะร้อนนิด
อากาศมันร้อนค่ะ
อ๋อ
นึงใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไปงมที่ทะเลมานะครับที่ไปที่ทะเลมาเขาเรียกว่าหอยกระต่ายตัวหอยเนี่ยมันเป็นเปลือกที่ชี้ให้ดูในตู้เปิดมาแล้วเนี่ยเป็นตัวหอยที่มันมีคล้ายๆจะมีหูสองข้างคล้ายๆกระต่าย
อ๋อ อืม อื
ก็เลยเรียกว่าหอยกระต่ายเราเอามาผัดฉ่านะครับก็จะเป็นรสชาติแบบหนึ่งนะค่อนข้างเข้มข้น
ม หอยกระต่าย
ทำไมถึงต้องเอามาผัดฉ่าล่ะคะ
มันจะมีจริงๆแล้วอาหารทะเลมันจะมีความกลมกลืนของมันว่าแต่ละอย่างควรจะผัดอะไรหอยกระต่ายเนี่ยด้วยรสชาติของมันเองเนี่ยผัดฉ่าที่มันเข้มข้น
แซ่บบอ
มันจะกรุบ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 
กลิ่นเครื่องเทศเนี่ยจะค่อนข้างครบ ตัวเนื้อหอยกระต่ายจะเป็นแนวกรุบๆนิดนึงแต่ว่าเมนูนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีตลอดเวลาเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าจังหวะที่ชาวประมงเนี่ยจับได้จับไม่ได้ก็จะเป็นเมนูพิเศษขึ้นมานะครับ
ในตามหลักสูตรของอาหารไทยเนี่ยการผัดฉ่าเนี่ยวัตถุดิบจะต้องเป็นวัตถุดิบที่มีกลิ่นคาว เขาถึงจะมาทำผัดชาเพื่อจะกลบกลิ่น
ถูกพี่ขวัญพูดถูกพี่ขวัญพูดถูก
นะครับแต่ว่าผมทานตัวเนื้อหอยกระต่ายไปแล้วก็ไม่มีกลิ่น
คือกลิ่นไม่ได้มีกลิ่นตัวมันเองใช่มี
ครับ
อันนี้อะไรคะ
เป็นเมนูหลักของแถวบ้านอำเภอเหมือนกันเขาเรียกว่าผัดกะเพราซึ่งไม่ธรรมดา
ข้าวผัดกะเพราที่เอาลงไปคลุกเลยนะคะ
ใช่ ปกติเนี่ยข้าวที่เวลามาผัดกะเพราเนี่ยถ้ามันเป็นข้าวที่แฉะผัดแล้วมันแฉะมันจะไม่อร่อยต้องเป็นข้าวที่มันเป็นเม็ดอยู่อืม
พี่อรันครับโดยปกติแล้วเนี่ย arunkrobros เวลาไปที่ร้านไหนก็ต้องเข้าไปในครัวแล้วก็ให้เขาทำอะไรเด็ดๆให้เราได้ชิมกัน
อ่าฮะ
วันนี้เนี่ยคุณ arunkrobros จะมีอะไรให้เราได้ชิมคะ
มีเมนูหนึ่งเนี่ย เป็นเมนูที่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย เตรียมกระดาษปากกาจดไว้เพราะว่าเป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับและผมเชื่อว่าที่บ้านเนี่ยเด็กๆน่าจะชอบทานนะเป็นเมนูที่บ้านอำเภอเนี่ยเป็น
ครับ
signature อีกจานหนึ่งนะก็คือปลาหมึกผัดไข่เค็ม
โอ้อันนี้
ค่ะ
นะ
โดนท่านผู้ชมอันนี้โดน
ใช่ไหมโอเค
จดนะคะเตรียมไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าคุณอรันจาก arunkrobros จะมาทำปลาหมึกผัดไข่เค็มให้ลองดู
ได้เลยครับได้เลยครับ
คุณมีเวลาให้กับงาน แล้วครอบครัวคุณล่ะ มาเพิ่มเวลาแห่งความสุข เพิ่มความผูกพัน เพิ่มอนาคตที่ยิ่งทวีค่า และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ไม่สิ้นสุด ที่บ้านทะเลพัทยา บนหาดส่วนตัวในสังคมที่เงียบสงบ บ้านทะเลพัทยา โทร 038 238 600
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงเนียบเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
เล็กชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย
ท่านผู้ชมไว้นะครับปลาหมึกผัดไข่เค็มนะ
ครับ
จับปลาหมึกไข่เค็มเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ก็หมึกลวกอะฮะ
ขั้นแรกเลยปลาหมึกนะลวกสุกใช่ไหม
ครับ ครับ
ลวกสุกนะครับท่านผู้ชม
พอลวกสุกนะแล้วก็ น้ำมันลงเอาไข่ลงเลย
ไข่นี่ไข่เค็มทำอะไรบ้างขั้นตอนที่ทำให้เป็นเงี้ยไข่แดงเค็มธรรมดามายีเท่านั้นเองใช่ไหม
ไข่เค็มไข่แดงนะไข่แดง ครับผม ครับ
ปริมาณให้มันลงตัวพอดีกันใช่ไหมแล้วเครื่องเทศมีอะไร
ครับผม ก็มีเครื่องเคียงมีพริกกับต้นหอมสองอย่างฮะ
มีพริก ต้นหอมสองอย่างเองนะครับท่านผู้ชม
แล้วก็ ผัดรวมกันหมดเลย
ไม่ยากนะ
ครับ
อ่ะ โอ้เรียบร้อยน่าทานมากจริงๆเมนูนี้เป็นเมนูที่ไม่ยากเลยนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นไงครับปลาหมึกผัดไข่เค็มเมนูทำไม่ยากนะครับเอาไปทำที่บ้านได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาจานนี้เนี่ยไปให้คุณไดแล้วก็คุณขวัญกับคุณบิ๊กชิมดูนะครับ
คุณผู้ชมคะปลาหมึกผัดไข่เค็มจานนี้อร่อยมากค่ะยังไงให้คุณผู้ชมมาชิมด้วยตัวเองดีกว่านะคะถึงจะสามารถบอกได้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่าค่ะตอนนี้เราพักกันแป๊บนึงนะคะช่วงหน้าเราจะมาดูกันค่ะว่าเคล็ดลับความสำเร็จของพี่อรัญเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ
พ่อไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ถนอมความรักที่มีให้มัน fresh ไว้ถนอมความรักที่มี make a good life ทุกช่วงเวลาที่มี ทุกๆนาที
กลับมาแล้วจ้า
ทำให้มัน fresh make a good life
ว้าว น่าทานจังเลย
Fresh Food Good Life ฟิล์มถนอมอาหาร M Wrap
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงเนียบเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
เล็กชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย
โอ้โห อิ่มมากเลยค่ะพี่ค่ะ
เป็นไงครับปลาหมึกผัดไข่เค็ม
อร่อยทุกอย่างหนูยังไม่เคย
จดทันไหมครับ
อืม
เจอไหนไม่อร่อยเลยค่ะร้านเนี้ย
ขอบคุณมาก
ถามนิดนึงดีกว่าค่ะเสี่ยวหลงเปาเนี่ยประสบความสำเร็จมาก
ครับ
จากนั้นเนี่ยก็มีข้าวมันไก่ซ่างไห่ก็ประสบความสำเร็จ่มาก
อืม ข้าวมันไก่ใช
ต่อมาก็มาถึงร้านนี้บ้าง
ซีฟู้ดครับ
ในแต่ละครั้งที่คิดจะทำร้านอาหาร อะไรมันคือแนวคิดหรือเราคิดยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนจะพูดตลอดเวลาว่าการทำร้านอาหารเป็นสิ่งที่ยากมาก
ครับ มันก็จุกจิกอะค่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมว่าลองของหวานนิดนึงนะครับ
นะ
อันนี้เป็นปลาอะไรคะ
อัน
ปลา
อัน
นี้ดู
โดลี่ค่ะปลาโดลี่ค่ะโดลี่ค่ะ
นี้เป็นซีฟู้ดซีฟู้ด
<laughs> ไม่ผมว่าอย่างนี้หลังจากที่ทานอาหารไปแซ่บๆไปแล้วเนี่ย
คุณอรันไปจับมาเองเหมือนกัน
ครับ
ล้างปากนิดนึงนะครับน้ำแข็งใส
อืมอืม
ใส่ถั่วแดงนะครับ ตอบคำถามไดเนี่ยผมว่าการทำธุรกิจร้านอาหารหรือจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย ผมว่าหนีไม่พ้นหลักพื้นฐานก็คือเรื่องของ 4P 4P มีอะไรบ้างครับ
4P เนี่ยนะ ฮะ
4P
Product Price Place Promotion
ถ้าพูดถึงเรื่องของ Product ผมว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารซีฟู้ดหรือว่าไม่กระทั่งร้านอาหารฮาวี่ของคุณบิ๊กเนี่ยเหมือนกันก็คือเรื่องของอาหาร
ครับ
เหมือนที่พูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า 1 ร้านอาหารทะเล ต้องสด
อืม
2เรื่องของรสชาติวัตถุดิบที่ทำเนี่ยต้องเป็นวัตถุดิบพิเศษขึ้นมาแล้วก็ขั้นตอนในการปรุงต้องพิถีพิถันนะฮะ
วัตถุดิบ ครับ
อืมอืม
ของสดน้ำจิ้มและวิธีการทำนะฮะอันนี้คือ Product พอเรามี Product ที่เราคิดว่ามั่นใจว่าอันนี้คนต้องชอบทานแล้วเนี่ยเราขั้นหนึ่งผ่านละนะฮะเรื่อง2คือ pricing
Price
จริงๆเนี่ยผมถามพี่บิ๊กนิดหนึ่งเวลาอย่างเรื่องของราคาพี่บิ๊กก็ทำร้านอาหารเหมือนกันตอนทำร้านฮาวี่เนี่ยเรื่องของการตั้งราคาเนี่ยเราต้องมองยังไงฮะคือต้องมองว่าเราอยู่ในตรงไหนของตลาด
ครับ ใช่ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
กำหนด positioning ตัวเองให้ชัดเจน
ใช่
ว่าเราจะขายกลุ่มไหน
เพราะแม้กระทั่ง อาหารทะเลจริงๆก็สามารถที่จะกินได้ตั้งแต่
ว่าลูกค้าเราเป็นยังไง
หัวละ300จนถึง1,000
ใช่แล้วแต่
ความ ราคาของวัตถุดิบก็เกี่ยว
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยสดขนาดไหน sizing ของของเป็นยังไงความพิเศษของเครื่องปรุงเป็นยังไงเรามองว่าpricing
ครับ
เนี่ยของเราเนี่ยเราต้องการตั้งราคาอยู่ในฐานไหนก็เป็นการเลือกกลุ่มลูกค้า
ครับ
ครับ
ที่เรามองว่าโอเคกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยที่เราจะจับละอย่างสมมติร้านบ้านทะเลซีฟู้ดเนี่ย
ครับ
อืม
ผมมองว่าเป็นลูกค้าที่ค่อนข้างจะ general ลูกค้าทั่วๆไป
ครับ
เรามองแล้วว่าในตลาดที่แบบเดียวกันเนี่ยราคาที่ตั้งอยู่น่าจะอยู่ประมาณแถวไหนแล้วในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยเรามองว่าราคานี้เราสามารถขายได้และอยู่ได้ถัดไปก็คือเรื่องของ place
ครับ
เรามองว่า location ไหนที่เปิดร้านอาหารทะเลแล้วเหมาะ จริงๆไม่ได้แปลว่าที่ตั้งตรงนี้จะเหมาะที่สุดนะครับแต่บังเอิญว่าที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ด้วยราคาค่าเช่ากับด้วยความสะดวกของการเดินทางเนี่ยผมว่ามันโอเคเพราะว่าเลียบทางด่วนเป็นเส้นที่ปัจจุบันคนจะแวะทานข้าวกันเยอะ
อืม
แล้วร้านนี้เนี่ยแต่เดิมเราเปิดร้านข้าวมันไก่ตรงนี้อยู่แล้ว แต่เบิร์นข้างๆก็ว่างอยู่เราก็เลย move ข้าวมันไก่เข้าไปข้างในแล้วก็เอาตรงหัวมุมเนี่ยมาทำเป็นร้านซีฟู้ดมันก็สะดวกแล้วก็
อืมอืม
ค่าเช่าสมเหตุสมผล เราก็เลยมองว่ามันเป็น
ครับ
ที่ที่เหมาะสมในการที่จะเปิด
ค่ะ
ครับ
ร้านบ้านทะเลซีฟู้ดนะ
ตอนนี้มาถึงสุดท้าย promotion
ครับ ผมมีประสบการณ์หลายครั้งตอนเปิดร้านอาหารใหม่ๆว่าถ้าร้านที่เรายังไม่แน่ใจว่ายังไม่นิ่งพี่บิ๊กรู้เลยดีว่า
ยังไม่นิ่ง ยังไม่นิ่ง
เปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหา
ขลุกคลักขลุกคลักหน่อย
คำว่ายังไม่นิ่งคืออะไรอะคะ
ขลุกขลัก
ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่งก็คือ ทั้งเรื่องอาหารเอง
ระบบการจัดการ
อย่างในครัวเมื่อกี้คุณไหนเห็นในครัวเนี่ยอยู่กันหลายคน แต่เปิดร้านปุ๊บแต่ละคนมาจากคนละที่
ใช่ใช่
นะยังทีมเวิร์กยังไม่ได้
อืม
ยังไม่ได้
ผลกระทบที่เจอใช่
นั่งโต๊ะสองโต๊ะก็ค่อยทำเกิดมาถึงครึ่งร้าน อาหารรอนาน
ใช่
คุณไหนบอกว่าไม่มาแล้ว
ใช่ร้านนี้อาหาร
กินข้าวไป
ก็
ว่าร้าน
3
ช้า
นี้อาหาร
ชั่วโมง
ใช่
เกิดทัศนคติที่ไม่ดีกับทางร้าน
ช้า
นั่นคือประเด็นเลยเพราะว่าร้านอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยตามที่ข้อมูลมาลูกค้าจะไม่ให้อภัยกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในเรื่องของการบริการกับรสชาติอาหารที่ผิดเพี้ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีหน้าที่คือทำให้ลูกค้าพึงพอใจทุกครั้งที่เข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของตรงนี้เนี่ยจากจุดแรกก็คือลูกค้าเข้ามาผมก็ไม่แน่ใจช่วงแรกก็เลยเปิดแบบคล้ายๆกับปล่อยไหลๆไปก่อนผมยังไม่ทำโฆษณาไม่ทำการตลาดอะไรให้ร้านได้ run-in แป๊บหนึ่ง
ค่ะ
พอ run-in เข้าที่เข้าทางสักแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็เริ่ม plan แล้วว่าสื่อที่เราจะลงมีอะไรบ้าง budget ในการทำโฆษณามีอะไรเราจะต้องมีป้ายรายทางในการ
อืม
signage ต่างๆที่เข้ามา
อืมอืม
ป้ายหน้าร้านป้ายตามข้างทางที่จะบอกว่าเข้ามาอย่างไรบ้างอันนั้นเป็นภาพภายนอกคราวนี้เนี่ยพูดถึงว่าพอเรา plan เรื่องของป้าย signage ต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยมาถึงเรื่องของสื่อ marketing เราต้อง plan ว่า budget เรามีเท่าไหร่ สิ่งสำคัญคือใช้ budget ให้เป็นประโยชน์ที่สุดก็คือว่า budget ที่มีจำกัดเนี่ยทำยังไงให้คนรับรู้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าของเราที่ต้องการที่จะเป็นลูกค้าของเราว่ามีอะไรบ้างเช่นตอนนี้เนี่ย plan เรามีอยู่ว่า จะมีสื่อที่เป็นสิ่งพิมพ์อยู่สัก 4-5 สิ่งพิมพ์ที่เราค่อนข้างจะคุ้นเคยมีรายการทีวีที่เราคุ้นเคยหรือที่เราไปตกลงไว้สัก
อืม
3-4 รายการเราก็ plan ว่า week ไหนจะลงอะไร week ไหนจะลงอะไรเพื่อให้ลูกค้าที่ดูสื่อนั้นเนี่ยค่อยๆทยอยเข้ามา
อืม
คุณผู้ชมหลาย ๆ คนที่ดูอยู่โอเคบางท่านชมเพราะว่าอยากจะรู้ว่าร้านอะไรอร่อยแล้วตามไป แต่บางท่านเนี่ยมีความใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองแล้วก็มีหลายต่อหลายคนที่ทำแล้วเนี่ย
มีเยอะใช่ใช่
คิดอย่างเดียวว่าฉันเป็นคนชอบทำอาหาร เป็นคนชอบทานอาหาร เป็นคนชอบเสิร์ฟอาหารทำเสร็จปุ๊บปรากฏว่าธุรกิจไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้ เพราะว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของ 4P หรือว่าอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ไม่ได้มองครบทุกด้านเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมว่าปัจจุบันธุรกิจที่คนอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยอันดับแรกที่ง่ายสุดคือเปิดร้านอาหาร
ค่ะ
แต่คนจะไม่ได้เห็นว่าใน10ร้านที่เปิดเนี่ยผมว่ามีร้านที่ success ยังไม่เกิน1 หรือ 2ร้าน เพราะว่าการทำธุรกิจอาหารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของอาหารไม่ใช่ product อย่างเดียว เรื่องของ 4P มันต้องครบถ้วนทุกอย่างต้องมองให้ครบทุกด้าน
อืม
เดี๋ยวผมขอเสริมนอกจาก 4P แล้วสุดท้ายผมใช้คำว่าประสบการณ์ ประสบการณ์ในการที่ลูกค้ามาร้านผมหรือร้านพี่อรันเขาจะได้ประสบการณ์ที่ดีกลับไปเหมือนกับที่บอกว่า โฆษณาคนมาเต็มเลยอาทิตย์แรก
ครับ
อาหารช้าลืมเติมน้ำ
ใช่
เสิร์ฟของเดี๋ยวไปหกใส่ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง
บริการที่ไม่ทั่วถึง
ลูกค้าออกไป มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกลับไปสักคนไม่มีประโยชน์ที่วันนี้ลูกค้าเต็มร้าน
อ่าใช่ ครับครับ
มันเหมือนเป็น total experience อย่างร้านเนี้ยตั้งแต่ตอนที่หนูเปิดเข้ามาเนี่ยหนูมีความรู้สึกเลยว่า
ใช่
เหมือนกับว่าเรามาพักร้อน
มาพักร้อน
เพราะว่ามันจะเป็นสีขาวๆแล้วการตกแต่งข้างในเนี่ยมันจะเป็นขาวฟ้า
ครับ
อยากได้สบายๆอะครับ
มีความรู้สึกเหมือนกับว่า เราไม่มีลมทะเลพัดมา
ใช่สบายๆ
แต่เราได้บรรยากาศ
สังเกตอย่างนะครับไม่ได้หรูหราเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นอยากทำร้านอาหารทะเลที่เป็นรูปแบบง่ายๆไม่อยากได้ร้านที่มันดูอลังการหรือว่าหรูหราเกินไป
ครับ
พี่อรันคะจนถึงวันนี้เนี่ยคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังคะ
อุ้ยผมว่างี้คนเราเนี่ยผมว่าตรงนี้ผมคิดว่าผมห่างไกลกับคำว่าความสำเร็จเยอะมากเลยแต่ว่าสิ่งที่ผมจะพูดถึงคือว่าถ้าคิดว่าเราได้ความพึงพอใจจากการสิ่งที่เราทำเนี่ยผมว่าคนนี้ได้ความพึงพอใจ คนทำร้านอาหารเหมือนผมกับคุณบิ๊กอย่างนึงเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมีความสุขอย่างหนึ่งคือว่าเวลาที่เห็นคนเข้ามาทานที่ร้านแล้วเนี่ยทานเสร็จแล้วเนี่ยมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส
มีความสุขอิ่มอร่อย
มีความสุข happy อิ่มอร่อยออกไปบางครั้ง
ลูกค้า complain นี่ผมเสียใจมาก
ใช่เหมือนกันฟังแล้วบางทีเศร้าใจมากแล้วโอ้ทำไมเราทำให้เขาพึงพอใจไม่ได้บางครั้งก็ทานวันนี้เสร็จในวันเสาร์อาทิตย์ก็มาพร้อมครอบครัวมีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยเหมือนโต๊ะแถวเนี้ยพาเด็กมาทาน
แต่ว่าวันนั้นเขาสนุกอร่อย
คุณปู่คุณย่า
อ่า
เขากลับไปเขา
ใช่
เพราะว่า
ก็อยากจะพาครอบครัวเข้ามากิน
ใช่เขาอยากจะพาครอบครัวมาทานแล้วทุกคนมีความสุข
มันมีความต่อเนื่องมันมีความต่อเนื่อง
ใช่ไหม สมมติว่าคนเป็นเจ้าของร้านอาหารพี่บิ๊กเหมือนกันพอนั่งแป๊บหนึ่งเนี่ยนั่งในทานในร้านตัวเองถ้าคนเยอะจะเริ่มระแวงจะไม่ค่อยมีความสงบสุขเพราะว่าโต๊ะนั้นอาหารได้หรือยัง
จะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวนั้นเป็นยังไงตัวนี้เป็นยัง
อ่
โต๊ะนี้ลูกค้ายิ้
ไง
า
มไหมโต๊ะนั้นลูกค้าหน้าบึ้งหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่เป็น nature
ครับ
ผมถึงได้พูดถึงว่านี่คือรายละเอียด
ของที่เขา ใช่
ของธุรกิจที่เราต้องตามแต่คุณรันเราทำคุณรันทำมาตั้งหลายหลายเทปผมได้ไปช่วยคุณรันหลังๆเนี่ยเราจะต้องถามเจ้าของร้านใช่ไหมฮะว่าจะมีโปรโมชั่น
อ๋อ
เทปนี้ออกไปโอ้โหลูกค้าอาจจะมากันเยอะแยะ
ก็ยินดีที่ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะมาทานอาหารที่นี่นะครับที่ร้านบ้านทะเลซีฟู้ดทางเข้าก็ไม่ได้ยากนะครับก็วิ่งมาทางเลียบทางด่วนนะครับแล้วก็ถ้าลงลาดพร้าวนะครับแล้วก็กลับรถมาแล้วก็เป็นซอยแรกซ้ายมือเป็นทางที่จะเข้าถนนศรีวรานะครับ
ครับ
ครับ
ตรงข้ามกับบ้านต้นทรง
ตรงข้ามกับบ้านต้นตุงนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์ก็เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้ดูนะครับท่านผู้ชมท่านใดโทรจอง
แล้วโปรโมชั่น
และมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมคะ
อ๋อยินดีครับท่านผู้ชมท่านไหนมาแล้วบอกว่ามาจากรายการ
อะไร
arunkrobros เนี่ยก็เรายินดีลดพิเศษให้ 10% นะครับ
ครับ
พี่อรันคะเดี๋ยวเชิญปิดรายการเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการ arunkrobros หนูขออนุญาตมอบหน้าที่คืนให้กับพิธีกรนะคะ
โอเคครับ งั้นขออนุญาต ต้องถามท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับว่าเป็นไงครับรายการ arunkrobros นะครับรสชาติแห่งความอร่อยรสชาติแห่งความสำเร็จนะครับสำหรับเทปวันนี้เนี่ยอย่างที่คุณไหนบอกแล้วว่าโอเคมีอะไรติชมรายการก็เชิญเข้ามาตามที่อยู่ข้างล่างเช่นเคยนะครับรายการวันนี้ต้องขอบคุณคุณไหนมากเลยมาให้เกียรติเป็นพิธีกรแทนพี่นะครับขอบคุณมากค่ะหวังว่าอาหารจะได้นะ
ขอบพระคุณมากค่ะ วันหลังมีอะไรให้ชิมหนูยินดี
ได้ค่ะ
เป็นแขกรับเชิญนะคะ
คราวหน้าจะเปิดร้านโจ๊กแล้วกันนะ
ร้านโจ๊กได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะได้
ดีไหมครับโจ๊กฮ่องกงนะครับเช่นเคยขอบคุณพี่ขวัญ
ยินดีครับพี่หลานยินดีครับยินดีน้องได
ขอบคุณพี่บิ๊กมากนะครับ เราลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับ
คนมาเต็มเลยอาทิตย์แรกอาหารช้าลืมเติมน้ำเสิร์ฟของเดี๋ยวไปหกใส่ลูกค้าบ้างอะไรบ้าง ลูกค้าออกไป มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกลับไปสักคนไม่มีประโยชน์ที่วันนี้ลูกค้าเต็มร้าน